ความคล้ายนะครับ เราจะบอกว่าจริงๆโจทย์ความคล้ายก่อนที่เด็กๆจะได้เห็นสรุปพื้นฐานน่ะ จะมีช่วงต้นๆที่เราเล่าอยู่หลากหลายเรื่องนะครับ เช่น โจทย์ข้อ B boy นี้นะครับ คือเป็นเรื่องราวของสวน ที่คล้ายกับอเมริกา หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ คือเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้แหละ แล้วเขาก็แบ่งจุด P นี่ลากขนานทั้งสามด้านทั้งสามเส้นนะครับ ก็คือลากขนานอะไรครูลากขนาน บี ซี ลากขนาน เอ ซี ลาก ขนาน เอ บี อะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แค่คนละตัวเลขเฉยๆ นั้นครูอ่านนี้แล้วกัน ทีนี้ ก็เลยทำให้พื้นที่สารูปสามเหลี่ยมตรงตรงที่เราเห็นเนี่ย เป็นตัวเลข เก้า ยี่สิบห้า สี่สิบเก้า นะครับ อืมเขาเลยถามว่าพื้นที่รูปใหญ่เลยเท่าไหร่ เรามีสูตรให้นะครับ ก็คือว่ารูปใหญ่เลยเนี่ยคือ square root s ขอตั้งชื่อว่าพื้นที่ S เลยด้วยกันนะครับ แต่จริงๆก็ควรจะใช้ A A area นะ แต่ว่าข้อนี้มันมีตัวตัวอักษร A แล้วเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ก็เลยขอ S แล้วกัน แปลว่ารากที่สองของ S คือรูปใหญ่นะ S คือพื้นที่ของ ของสามเหลี่ยมรูปใหญ่สุดนะครับส่วน เอส หนึ่ง ก็น่าจะเดาได้ว่าเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมหมายเลขที่มีสี่มีมูลค่าสี่ตารางหน่วยนะครับ เออขออนุญาตใส่คำว่า S เท่ากับ พื้นที่นะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้วกัน อันอื่นก็คงน่าจะเลียนแบบได้นะครับเราเคยใช้สัญลักษณ์แพ็กเกจแล้วเนาะ เอาละนี่คือสูตรลัดนะครับ เดี๋ยวเราพิสูจน์กันในชั้นเรียนนะ โดยอัตราส่วนของด้านกำลังสองของรูปสามเหลี่ยมคล้ายครับ ครูขออนุญาตเอาสี่ถอดรากเลยได้สองแล้วก็ S สองได้สามแล้วก็ได้เจ็ดรวมกันแล้วสิบสองลูก แต่ตรงนั้นคือรากที่สองของ S ได้สิบสองครับ ดังนั้นเด็กๆต้องยกทั้งสองทั้งสองข้างได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับดังนั้นโจทย์ภาษาอังกฤษจะตอบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แต่ถ้าโจทย์ภาษาไทยที่เป็นสวนปีห้าหนึ่งข้อเก้าเนี่ย ก็เด็กๆก็ถอดรากที่สองก่อนได้สามถอดรากที่สองของยี่สิบห้าได้ห้าถอดรากที่สองของสี่สิบเก้าได้เจ็ดครับ รวมแล้วได้สิบห้านั่นคือรากที่สองของ S จำไว้ก่อนนะครับ การใช้สูตรลัดก็ต้องระมัดระวังด้วย และยกกำลังสองก็คือได้ S เท่ากับสองสองห้าครูมันไวไปไหมเด็กๆครับ ครูมีเวลาไม่มากกับพวกเราแล้ว ต้องใส่ทุกอย่างเต็มหมดดังนั้นถ้าใครจะรู้วิธีจริงมีมีให้นะครับ จริงๆเราใช้สามเหลี่ยมคล้ายเพื่อตามหาสมบัติแบบเมื่อกี้ก่อนนะครับ เด็กก็เห็นว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานอันนี้ก็ x ถ้าเรากำหนดเป็น x เนาะนี่ก็ต้อง x ด้วยอย่างนี้ครับเห็นไหมครับว่าด้านเราจะเลือกใช้งานด้านคู่ที่สมในที่ชื่อว่า x นี่แหละนะครับ อย่างเช่น ถ้าสามเหลี่ยมหมายเลขหนึ่งคล้ายกับสามเหลี่ยมหมายเลขสองอัตราส่วนพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่งกับสามเหลี่ยมสองจะเท่ากับด้านคู่ที่สมในกันคือ d d ดอเด็กดอเด็กคือด้านนะครับดอเด็กห้อยหนึ่งคือด้านของสามเหลี่ยมหมายเลขหนึ่งดอเด็กห้อยสองคือด้านสามเหลี่ยมหมายเลขสองอ่าสามเหลี่ยมเหล่านี้คล้ายกันนะครับ รากขนานเนาะ เอาละ ดังนั้นเด็กๆครับ รูปหมายเลขเก้ากับยี่สิบห้าเป็นพื้นที่เนาะเท่ากับ x ส่วน y คู่ที่สมในกันนะครับ ตรงข้ามกับมุมเดียวกันด้วย ก็คือ x ส่วน y ทั้งหมดกำลังสองนี่ครูถอดรากไว้ก่อนหนึ่งละเห็นไหมครับจริงๆถ้าถ้าครูถอดรากแล้วติดรากไว้ให้เด็กๆเห็นหน่อยก็จะเป็นสูตรเมื่อกี้เลยนะครับ สองก็ใช้รูป ยี่สิบห้ากับสี่สิบเก้านะครับ ตื้มแล้วถอดรากเก็บไว้ นี่ครับ สุด จริงเราอยากหารูปใหญ่เลยจริงเด็กๆเราไม่จำเป็นต้องไปตามหา x ด้วย y ด้วย z ด้วยแล้วแบบบางคนไปเอาเอ่อ เรียกว่าเก้ากับสี่เก้ามาใส่กันอีกมันมันก็ได้แหละมันจะตัดไปตามหา x y z อะเนาะแต่อย่าลืมนะครับว่า x y z ข้อนี้เรากำหนดขึ้นมาเองลูกดังนั้นบางทีเราลองสังเกตว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเราตามหาอะไรแล้วหยุดก่อน stop ก่อนได้นี่แล้วจะต้องทำสามต่อไหมครูไม่แน่ใจแต่ว่าเราไปดูคำถามกันไหมครับว่าหาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี แปลว่าถ้าเรารู้ด้านคู่ที่สมในอันนี้รู้เลยนะเพราะ x y z บี ซี นี่แหละเห็นไหมครับแล้วเราหยิบสักหนึ่งด้านมาเป็นอัตราส่วนด้านกำลังสองโอ้แสดงว่าเราเพียงแค่หา x หารด้วย บี ซี และ บี ซี คืออยู่ในรูปของ x บวก y บวก z นั่นเองแสดงว่าเราต้องการแค่มูลค่าว่า x หารด้วย x บวก y บวก z ครับแสดงว่าเด็กๆเห็นไหมครับว่าอัตราส่วนนี้มันเป๊ะปังอยู่แล้วเพราะว่าสามคือ x y คือห้าอันนี้อัตราส่วนนะไม่ได้ว่ามีมูลค่ายาวสามหน่วยไม่ใช่นะอัตราส่วนครับ อันนั้นอัตราส่วนของ x ต่อ y ต่อ z มันไม่ต้องคูณอะไรเลยครับมันตรงไปตรงมาเลยคือสามต่อห้าต่อเจ็ดครับดังนั้นเด็กหา บี ซี ได้โดยสามตัวนั้นบวกกันมันเป็นอัตราส่วนนะขอย้ำก่อนนะอัตราส่วนนะไม่ใช่ความยาวสิบห้าไม่ใช่นะครับ x ต่อ บี ซี เลยคือ x คือสามนะครับ บี ซี คือสิบห้าครับดังนั้น อัตราส่วนพื้นที่เอาเอาเอารูป x x คือรูปอะไรครับรูปเล็กนะลูกอย่าหลงหารด้วยพื้นที่รูปใหญ่สิ่งที่เราต้องการหาจะเท่ากับอัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในก็ด้าน x นี่แหละกับด้านนี้เนาะเพราะมุมที่ผสมในก็คือมุม A แล้วมุมนี้ก็เท่ากับมุม A ด้วยอันนี้เช็คมุมแล้วนะครับจากการลากขนาดเนาะเด็กแทนดีๆนะครับสามเหลี่ยมกอไก่คือเก้าสามเหลี่ยมที่ตามหาคือข้างล่างนี้ส่วน x คือเลขสามนะครับคือเลขสามเพราะอัตราส่วนไงครับเด็กๆจะเปลี่ยนเป็นสามตัว t Thailand ก็ได้แล้วก็ บี ซี เป็นสิบห้า t Thailand ไงก็ตัดกันอยู่ดีแล้วอัตราส่วนอย่าลืมยกกำลังสองละครับ เอาล่ะทุกคนแก้สมการช้าๆช้าๆอย่ารีบร้อนอย่างนี้ครับยกกำลังสองให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยตัดทอนอย่าตัดทอนพร้อมกับยกกำลังสองเลยขอร้องเลยนาทีนี้หลายคนมากนะครับลูกศิษย์ครู เก้าส่วนสองสองห้า เก้าใครจะคูณไขว้ไปก่อนแล้วค่อยตัดทอนก็ได้หรือใครจะตัดทอนไปก่อนก็ได้นะครับ เก้าตัดไปปุ๊บเดี๋ยวคุณค่อยดูนะครับอย่างงงสงสัยได้พื้นที่ A คือสองสองห้าเท่ากับสูตรที่ครูให้สูตรลัดไปเลยใครชอบสูตรลัดก็จัดไปใครชอบสูตรตรงไปตรงมาก็ทำได้นะครับดังนั้นเด็กๆครับไม่ว่าเราจะมองเห็นเป็นสูตรลัดเหมือนครูก่อนหรือค่อยๆทำสมการที่หนึ่ง สองแล้วก็ตามหาคำตอบเลยคุณไม่ตามหาสมการที่สามด้วยซ้ำนะครับดังนั้น ทุกวิธีจะมีมูลค่าที่ดีของมันอยู่แล้ว เด็กๆฟังซ้ำๆ แล้วก็หวังว่าการทุ่มเทของครูในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนรู้สึกตื่นตัวว่าเดือนสิงหานี้เด็กๆจะต้องสอบวัดระดับหลายอย่างนะครับ สอนอด้วย หรือว่าจะเป็นเรียกว่าสอบ midterm อะไรอย่างของเด็กๆเยอะเลยนะ หรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปลงสอบ pre-test ต่างๆไว้ให้รอแล้วงั้นทุกสนามเราอย่าท้ออย่าถอยนะ อย่างน้อยเด็กๆโชว์ความสามารถเลย ปีที่แล้วเด็กอุดรธานีโชว์ อะไรนะ ของพี่ตั้มที่สยามอ่ะอ่านิสิตจุฬาเนาะเอ้ยจุฬาติวเตอร์อะไรกูจำไม่ได้อะนิสิตติวเตอร์เออแล้วเด็กดีด้วยนะอะไรเงี้ยก็ไปโชว์ชื่อไว้เด็กอุดรได้หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ แต่กระนั้นก็เข้าค่ายสนติดหมดทุกคนอีกอ่ะสิงหาเราอุตส่าห์อุ่นอกอุ่นใจแต่สุดท้ายแล้วเด็กเหล่านั้นกลับไม่ได้ติด เอ็ม วิท เราก็รู้สึกแบบ fail ไปเกือบเดือนเลยนะ ว่าคนอยู่ต้นๆของครูทุกคนทุกที่ราชบุรีทุกที่เลย ไม่ได้ติดเลยยกเว้นบดินทร์นะ คือแบบ ตกใจตัวเองเหมือนกันคือทำพวกเขาติดสนหมดทุกคนเลยนะครับที่ไม่เคยติดมาก่อนนั่นนั่นคือเก้า เก้าแตกต่างแล้วเขาไปอยู่หนึ่งในสิบของของเด็กดีด้วยของพี่ตั้มด้วยอะไรเงี้ยเยอะหลายที่อยู่เหมือนกันครับดังนั้นมันค่อนข้างคออกพอใจมากแล้วแต่เราชะล่าใจตรงที่เราสอนแต่โจทย์ยากเราไม่เคยกลับมาทวนให้เด็กเลยนั้นเด็กช่วยกันนะทบทวนแล้วใช้สิทธิ์ของนักเรียนให้เต็มที่นะครับคืองงสงสัยรีบถามนะครับครูรออยู่เดี๋ยวสักครู่ครูจะเล่นตัวได้สุดขีดกว่าที่พวกเธอเคยเห็นติวเตอร์ที่ไหนมาก่อน ครูเหมือนจะดูแลพวกเราดีรอตอบตลอดเวลาคุยเล่นบ้างคุยจริงจัง ก็มีแล้วก็ดูมีสาระตอบคำถามได้เด็กๆได้ตลอดดีจังเลยต่อไปเด็กๆจะเห็นครูในอีกบทบาทหนึ่งรีบทำหน้าที่ของตัวเองและก็ ใช้ความเป็นนักเรียนเรามา ปรึกษาครูให้ดีที่สุดนะครับหลังจากนี้ต่อไปนี่ทุกคนจะเห็นครูในอีกบทบาทหนึ่งซะด้วยซ้ำเธอจะเข้าใกล้กู ได้ง่ายซะเมื่อไหร่ล่ะหลังจากนี้บอกตรง บอกตรง จริง เมื่อก่อนนี้กว่าจะได้เข้าถึงครูได้นี่คือผ่านเลขาสองสามคนเลยนะคนเขาท้องเกือบทุกคนนะ จริงๆคุณแม่มารอหกโมงเช้าก็มีหน้าเซเว่นอ่ะ คือมหัศจรรย์มากแบบหมูโป้งหมูปิ้งมาลอกหลอกหลอกล่อครูอะไรเงี้ย แต่แต่ก็ได้คุยแค่เดินจากเซเว่นไปที่ขึ้นสอนเท่านั้นนะครับคุณมารอจริงๆ เอ่อ ไม่ใช่ว่าตัวเองดังหรอกแต่แต่ว่าหมายถึงว่ามันมีโอกาสได้คุยกันเท่านั้นแล้วทำไมครูไม่ลงมาก่อนอะไรอย่างงี้ครูก็เตรียมสอนแล้วก็โอ้โหตอบทางไลน์ก็แทบจะไม่ทันเลยเมื่อก่อนนี้สองเครื่องนะครับสามสิ ว่าสามเครื่องเลยนะครับจริง คือยังแบบโอ้โหพอไปดูอีกครั้งหนึ่งอ๋อเบอร์โทรจริงมีห้าเบอร์เลยเหรอนี่แล้วมือถือ iPhone เรามีห้าหกเครื่องเลยเหรออะไรเงี้ยแบบโนเกียด้วยนะเยอะมากเลยอะแล้วแบบตกใจตัวเองเหมือนกันหลังจากที่เราแบบได้อยู่กับตัวเองแล้วอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็ก็เลยว่าแบบโอ้โหข้าพเจ้านี่แบบ คือตื่นมางัวเงียก็ตอบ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 ได้หมด คือแบบแล้วบันทึกไว้เนาะว่าใครเลยจำชื่อได้นะครับนั้นก็ขอให้เด็กๆทำหน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุดนะ ถึงแม้เราได้เรียนกันบ้างเล็ก ๆ น้อยๆแต่แบบเชื่อแต่ว่าเวลาที่ได้เรียนเนี่ยเราเต็มที่กันทั้งคู่ทั้งครูและนักเรียนแล้วอุตส่าห์ตื่นเช้ามาเรียนวันอาทิตย์ หรือยอมนอนดึกแบบโอ้โหแทบจะอยู่จากหมอนแล้วนะครูวันศุกร์เนี้ยศุกร์ศุกร์หรรษาของผมหายไปเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ แล้วแต่ว่าครูมีนักเรียนเท่านี้จริง ๆ นะครับ จริงๆครูไม่หาเลยครูครูก็แบบยังไงดีล่ะ ก็โอเคแหละ ลืมโอกาสที่จะเปิดคอร์สอื่น ๆด้วย แต่ว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ เรากับชลบุรีก็โอเคแล้วนะ ถ้าทำให้เขาเขาประสบความสำเร็จได้ เขาต้องบอกต่อรุ่นน้องแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือหรือแม้กระทั่งเมื่อกี้กระแสยังมาเลยแบบ หลายคนเริ่มมาเรียนตอนมหนึ่งก็มาขอลองเรียนเลเวลหนึ่งอะไรสักหลายรอบอยู่เหมือนกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ คืออยากจะรู้ว่าโจทย์ ajkongtub เป็นอย่างไรแค่เล่มเลเวลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักมากครับ แต่ก็ติดเรียนแหละ ก็อยากเราเรียนพร้อมเพื่อนๆเหมือนกันครับ ดังนั้นเด็กๆก็อยากให้กำลังใจและสู้ๆนะ เพราะว่าหลังจากนี้ทุกเดือนเราจะเป็นการทดสอบกันซะส่วนใหญ่หมายถึงไม่ใช่ครูหรอก เด็กๆจะมีหน้าที่เดินทางทดสอบตามแผนของผู้ปกครองอีกมากมายเลยครับ มีทั้งเรื่องสุขเรื่องเศร้าเรื่องดีใจเนาะถ้าอะไรผิดพลาดก็รีบมาบอกครูไว้ครูจะได้แนะนำให้ถูกนะครับ ว่าเอ้ยโจทย์แนวนี้ผมมาเจออีกแล้ว ผมไม่ได้นะครูอะไรเงี้ยมาเล่าให้ครูฟังนะครับครูจะหาวิธีการตอบเราให้รู้สึกพออกพอใจที่สุดทุกครั้งแหละนะ สู้ๆดีครับ